อันยองฮาเซโย สวัสดีเจ้า ก่อนอื่นพันกะขอบคุณหลายๆเนอะที่เข้ามารับชมคลิปเจ้า วันนี้สุพรรณก็จะมาตักขี้งัวเนาะเพราะว่าขี้งัวมันเปียกนะเจ้า มันจะย่างให้งัวน้อยท้องเสียได้นะเจ้า เพราะว่าแม่นะเจ้าเอานมไปเกลี่ยกับขี้เนาะขี้มันบ่ได้ตักมาเป็นเวลาเหมือนนะเจ้า มันก็จะสะสมเชื้อโรคนะเจ้าเนาะก็จะย่างให้ลูกงัวไปดูดนมแม่ก็จะทำให้ท้องเสียได้นะเจ้าวันนี้ก็พันกับต้นกับป้ากันมาตักเพราะว่าช่วงก่อนฝนตกหลายนะเจ้าตึงบ่มีแดดเห็นเลยนะเจ้าช่วงก่อนนะเท่าแกก็บอกว่าพันตักก่อยๆตักออกแต่น้อยแต่น้อยพันก็บอกว่ามันบ่ได้เท่าแกเพราะว่าคอกมันเปี้ยแล้วนะเจ้ามันบ่ได้ตักมาเหมือนแล้วเนาะหลายเดือนแล้วแล้วก็ช่วงก่อนก็ฝนตกหลายด้วยนะเจ้าฝนตกติดต่อกันเหมือนนะเจ้าเนาะหลายอาทิตย์อยู่นะเจ้ามันก็จะย่างขี้งัวน่ะเปียกงัวน้อยก็นอนบ่ก็ได้นะเจ้าเวลามันเดินไปกินนมแม่มันก็ลำบากเนาะมันหนักนะเจ้าขี้มันเปี้ยนะเจ้าพันก็เลยบอกว่าบ่ได้เท่าแกต้องเอาแกมาใส่ไล่นะเท่าแกปะก็กลัวเปียงสตังเลี้ยงของเลี้ยงนะเจ้าเพราะว่าแกล้ำหนึ่งกับแป้งนะเจ้าช่วงก้อนนั่นตกอยู่ประมาณสี่แสนวอนสี่สามสิบสองก็ตกเป็นเงินหมื่นกว่าบาทบ้านเฮามาเดี๋ยวนี้แกแป้งขึ้นมาแหมนะเจ้านั่นนะเปิ้นก็เลยบอกขายยางนี่นะเปิ้นว่าโอ้ช่วงนี้มันอากาศร้อนละเปิ้นว่านะเดี๋ยวแดดหนาบมันก็จะแห้งเปิ้นว่าพันว่ามันบ่ได้เท่าแกนะเปิ้นก็เลยว่าโอเคอันตักก็ตักเปิ้นบอกเนาะทีแรกนะพันอู้กับลูกเท่าแกว่าพันน่ะจะตักคอกนั่นคอกนี่นะพันจะวางแผนกับลูกเท่าแกหมดแต่ว่าคำสั่งเรื่องที่ว่าเอาแกมาคนตีจ่ายเงินคือเท่าแกอีน่ะลูกเท่าแกเนี่ยเวลาไปอู้กับเท่าแกปั๊บอู้บ่เข้าลองเข้าร้อยกันนะเจ้าก็เลยจำเป็นต้องพันเป็นคนโทรบอกโทรอู้เอานะเจ้าถึงจะตกลงเอาแกบมานะเจ้าเนี่ยเจ้าแกบวันนี้ก็มาแล้วนะเจ้าเที่ยวแรกของวันนี้เนาะคอกนี่ก็จะสั้นกว่าคอกไม้นะเจ้าคอกนี่ก็มีงัวอยู่ทั้งหมดประมาณร้อยกว่าตัวเจ้ารวมถึงตัวน้อยนะเจ้าเนี่ยเจ้ารถแกบก็จะมาเทแบบนี้เลยเจ้านี่เขาท่าก็เจ้าสะดวกสบายขนาดเลยเนาะเจ้าเนาะใส่แกบเรียบร้อยเดี๋ยวพันก็จะเปิดคอกคือมันออกมานะเจ้าเพราะว่าเมื่อกี้เวลาตาขี้เราก็จะปิดคอกไว้เนาะเจ้าเนาะคือมันรวมอยู่ด้วยกันนะเจ้าบ่อันเวลาตาขี้เราจะตักบ่ได้เนาะเจ้าเนาะมันก็จะสุลมุนวุ่นวายจะตักกี่แดเนาะเจ้าเนาะและก็คอกนี่ก็ประตูปิดเปิดสามารถหมุนได้รอบเลยนะเจ้าก็จะย่างให้สะดวกสบายเนาะเจ้าเวลาเราต้อนงัวเข้าไปไว้นะแหมฝากหนึ่งเนี่ยเจ้ามันก็จะสะดวกสบายแบบนี้เจ้าหลังจากที่ใส่แก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเปิดนะเจ้าเปิดให้น้องได้ออกมาวิ่งมาโลนมาเต้นนะเจ้าเอ อพอเราเจ้าเปิ้นมีความสุขขนาดนักเลยเจ้าที่ได้ยำแกบแห้งๆนะเจ้าเนาะวันนี้เปิ้นก็จะได้นอนคอกแห้งละเจ้า
아니, 저희는 상관없어.
아, 알았어요, 이따. ต้น แกบอกว่าเดี๋ยวจะเอาแกมาให้มันคือตักของนี่เลยวะอ่ะเมซี่โอเมซี่โอป้า
도착 지금 왔다 갔다.
เมซี่โอ
여기 지금 몇 시에? 아홉 시, 열 시, 열 시 반에서 열한 시.
เนี่ย
네. 오케이.
เนี่ยวันนี้จะเหมาตักสองฟาร์มเลยเจ้าคอกนี่จะเอามาอยู่สองลำรถเนาะแล้วเปิ้นจะเอามาเพิ่มแหมลำรถหนึ่งเจ้าเพราะว่าวันนี้เปิ้นมีเวลานะเจ้าเดี๋ยวแหมน้อยเปิ้นจะเกิดงานฟาร์มอื่นเขาก็จะเอาไอ้นะเจ้าเปิ้นก็จะเลยจะว่าจะเอามาวันนี้คือครบเรียบร้อยไปเลยนะเจ้าขอบคุณหลายๆเนอะเจ้าที่เข้ามาติดตามรับชม